สัมพัญญุตญาโน ธัมโม โลกุตตโร วโร สังโฆ มัคคผลาโท จะ อิเจตัง รัตนาตยัง เอตัสสะ อานุภาเวนะ สัพพะทุกขา อุปัทวา อันตรายา จะ นัสสันตุ สัพพะโสตถี ภะวันตุ เต
จุดใหม่ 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 มันดับแล้ว จุด จุด ไว้ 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 ต่อ อย่าให้ดับ จนเทียนติดพุ้นจั่งเมือ จุดใหม่
ใครอยู่เทียนติด ก็ว่าเทียนมอดจากเมือนี่พอแห้งนะ
เอา เฝ้าสะก่อน ให้มันติดจับดีสะก่อนจั่งเมือ อย่าให้มันดับ
กระเหตุสิริพรแล้ว ก็เหตุอีบิวสิส่ำใด
ให้มันติด เพราะว่าอันนั้น เทียนนี่สิ ถ้าติดถืกเงิน ถืกเทียนแท้แล้วสิบ่ค่อยเป็นหยังดอก ทางใต้ก็คือกันเด้อ อย่าฟ้าวหนีจากเทียนเด้อ เผา นั่งเผาซะก่อน แล้วสิลงไปสำรวจสภาพเทียน คันมันบ่ติด ต่อใหม่ จุดใหม่ ให้มันติดเด้อ ของท่านนายก อบต. มันสูง มันก็เป็นนั่น ที่สูง
ติดแล้วลูกพี่
ยัง ยัง
โอ้ย ของพ่อนายกสิจักแล้วเด้อ
ไฟมันจัง
ของแม่เล่มของนายอำเภอน่ะลุกกว่าเพื่อนเลย
<laughs>
พิธีจุดเทียนชัย ในงานพุทธาภิเษกพระเจ้าใหญ่องค์ขาว วัดสามัคคี บ้านสามัคคี ตำบลนางัว อำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนม วันที่ 3 กุมภาพันธ์
จุดเทียนชัย เทียนมหามงคลเสร็จ เอาให้แม่ออกพักซะก่อนเด้อ เข้าห้องน้ำห้องในสัก 10 นาที แล้วจะมาเริ่มในการสวดพุทธาภิเษก นั่งมาแต่ทุ่มหนึ่งฮอด 3 ทุ่มมันก็เยอะจังนะ ขอขอบคุณอนุโมทนากับท่านสุภปานี โพสุ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม ที่ได้เดินทางมาเป็นประธานในการสมโภชสวดพุทธาภิเษกหลวงพ่อใหญ่องค์ขาว พร้อมด้วยท่านภูวนนท์ หลักคำ ปลัดอาวุโสอำเภอนาหว้า ปฏิบัติหน้าที่แทนท่านนายอำเภอ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนางัว ท่านรองนายก แล้วก็ขออนุโมทนาขอบคุณกับองค์การบริหารส่วนตำบลนางัว ที่ได้อุปถัมภ์ ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งสถานที่ หรือว่าการรักษาความปลอดภัย รักษาความสงบ ทั้งบริการในการติดตั้งไฟฟ้า ก็ขออนุโมทนาขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล พร้อมทั้งทีมงานพนักงานเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลนางัวมา ณ โอกาสนี้ แล้วก็เจริญพรขอบคุณท่าน สจ.ปรีดา โกษาแสง สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ได้เดินทางมาร่วมในวันนี้ แล้วก็ญาติโยมชาวจังหวัดชลบุรีที่ได้เดินทางนำผ้าป่ามาร่วมถวายสมทบในการก่อสร้างหลวงพ่อใหญ่องค์ขาว พระแม่ออกพักซะก่อนเด้อ ขยับขยาย ขยับขยายซะก่อน
หลวงพ่อใหญ่องค์ขาวเหรอ
โดย
พระองค์ล้าน
พระพุทธองค์ล้าน
ทางพี่เลย
ทางพี่